สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอีสานพาแซ่บพามากินป่นปลาไฮโซจ้ะ <laughs> แม่นหยังคือว่าปลาไฮโซติ ปลาแซลมอน <laughs> มันหาบ่ได้จ้าพี่น้อง ก็เลยได้ปลาแซลมอนนี่ล่ะจ้ะ ป่น ลวกบักเขือ ผักกะจ้อนน้อย นี่เลย ส้มผัก ส้มใบกระเทียมป่า ส้มผักกระเทียมป่าจ้ะ มาจ้า กินกับสาวอีสานจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อะค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า ทางเมืองไทย ได้หยังกินจ้า บ่ายโมงเยอรมันค่ะ มาค่ะ ปั้นข้าวเหนียวกับสาวอีสาน ตุ้ยป่นปลากัน โอ้ย เบิ่ง บักพริกเป็นหน่วยๆเลยพี่น้อง เนื้อมันออกมันๆมาจ้ะ แซ่บ หมดแล้วจ้า บัดนี้ใบกระเทียม หมดหน้ามันแล้ว ที่ดองไว้นั่นนี่คือหมดแล้วจ้ะ พู้นละรอปีหน้า เปรี้ยวเข็ดฟัน ผักกะจ้อนน้อยพี่น้อง ต้นน้อยๆก็ออกดอก มันคือปลูกอยู่เมืองไทยเนาะ ลองเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่เคยลอง แซ่บๆ ป่นปลาแซลมอน <laughs> เนื้อมันมัน ลวกบักเขือ เข้ากันเนาะพี่น้อง ป่นปลา ลวกบักเขือ ส้มผัก หมดอยู่นั่นเนาะ ไผเป็นคือสาวอีสานบ่ ป่นปลาหนึ่ง ซุปบักเขือหนึ่ง บ่มักตำให้แหลก เนี่ย บักพริก ยังเป็นตอนๆอยู่นี่ ตำพอปุบๆนี่แซ่บ มันได้ยำ เว้าเรื่องมาลังอีพ่อเนาะ ซุปบักเขือยามใด ป่นปลายามใดนี่ลาวจ่ม ผู้เฒ่าเนาะ โอ้ย มื้อนี้มันสิก้อย บ่ว่าซุปบักเขือเด้อีพ่อ โอ้ย มื้อนี้มันสิโดดสักบักเขือ ก้อยบักเขือสู่กูกินแล้ว ซั่นว่า <laughs> ป่นปลานี่ก็ โอ้ย บักพริกกระโดดสักเอาเนาะ ลาวว่าเนาะ ผู้เฒ่า กว่าสิว่ามาล้างติ เพิ่นเสียแล้วจ้ะ ตำบักหุ่ง ตำบักอันนิ่มคือกัน บ่มักสับมุ่นๆ มันแซ่บนะจ๊ะ ฝนตกแซมแซมพี่น้องเอ้ย หนาวมื้อนี้ บ่ใส่เสื้อ สองมื้อแล้ว หอมป้อมก็มีจ้ะ หอมป้อม แก้มเหล้าเนาะหาบักพริกหน่วยกับโอ้ย ส้มผัก แซ่บเด้อ <laughs> พริกเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง เผ็ดอยู่เด้ออย่าว่าบ่เผ็ด นี่ก็กินผักหยังแหน่พี่น้องหลายแนว มีคนว่า จะมันกินเร็ว ยำแหลกบ่ บางคนกินข้าวเร็วจ้ะ ยำเรื่อยๆๆๆ ตุ่มเอาคำใหญ่ๆ ปลาแซลมอนตอนเดียวนึงเด้อนี่ชิ้นเดียวนึงนะได้ตั้งบ่หลาย ม่อนใส่ผักบ่อึด หน้าร้อนปลูกกินเองได้ คันหน้าหนาวน่ะซื้ออย่างเดียว แพงพร้อม ตุ้มพี่น้องตุ้ม มีกองเขารัดเจ้าของก่อน กินข้าวกับป่นเซาบ่เป็นเด้ คันบ่ปิดกองข้าวลัดเนาะ แซ่บไปหน้า จกลืมคาวหมดติ๊บพู้นแหล้ว เอาละค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ